เพราะมันจ้างมาให้แม่เนี่ย
ใส่แทนหมวก
อืม แล้วก็ ส อมหลายทีนี้ทางในก็สิหั่นเอา อืม อา สวย สวยค่ะ สวย
ฟังฟัง
<chuckles>
ฟัง
อืม
กันข้าวแม่กันก็มา กลางอ้อจ้ะ
<laughs> มันก็สิร้อนมันก็สิคันแหละเนาะ
กลางอ้อ
<laughs> อยากให้แม่สวยอยากได้พ่อใหม่ติไอ้ไส
มึงบอกว่าโอ้โห
อยากได้พ่อใหม่ติอยากให้แม่สวยอะ
มีแม่ก็กูเหรอ
เดี๋ยวคุมบ่อยู่เดะ
แม่บอกวางหนูบ่แม่ก็ทำอย่างนี้ก็ชวนแบบนี้แม่ก็ปกไว้ชื่อ
เออ <laughs> อา เก็บทรงหน่อย เก็บทรงหน่อย อย่าดึงออก <chuckles>
โอ้มันก็จ้างบอกจ้างชื่อมาอ่ะเขาหาเขามาส่งมึงได้เหรอมาเอามาให้มึงนะ
<chuckles> เออ <chuckles> อย่าลืมเอาไปตากแดดเด้อนะ บูดในเด้อ <laughs> อือ อือฮึ
โอ้เที่ยวสงกรานต์นะ
เอ้ย ได้หยังมากินได้ล่ะ
อ่ามันก็จัน
ไปตลาดมื้อเนี้ย อืม
ถามเบิ้งว่ามึงจักอายกับพี่ชายมึงจังชื่อมวกคางมาให้กูหน่อยวะ
หมวกขางว่าซั้น <chuckles> อืม
คันเรียบร้อยก็ท่านคันบ่ให้เรียบร้อยก็เอา
เออ นั่นเนาะ วัยรุ่นน่ะซิ่งอะ
มึงคือ
อันนั้นน่ะ อ้อ เออ ซิ่งอะ เล่นหัวแม่บาดได้ไส <laughs>
ถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่าถึกใจเอาสีดำให้อีกเอาสี
<laughs>
บอกว่ามันก็ใส่แทนหมวกนะเวลาหนาวเวลาอย่าง
เออ อือฮึ ก็เท่ดีกว่าหลา เออ
โอ้กูยังกินคางถ้าว่ากูจะกินคางอีอะฟอนแม่กันยังได้มือคางอ่ะฟอนกวกกูคือน้องยังเหมือนว่าเขาให้เราก็
<chuckles>
ให้นะ
อืม ก็สวยดีกว่าหลา ก็เหมือนหมวกหั้นนะ อืม อา เข้าท่าอยู่
ตรงมาว่ากูคือกูให้กูใกล้ก็ได้โอ้กูบอกใกล้บอกใกล้วะ
<laughs>
นะก็มากูคันก็มากูไปเฮ้ยเก่าหงังหงังนะวะ
อืม อืม ก็เอาหัวขาวเสียด้วยเด้ล่ะ
โอ้ย
คือเด้ล่ะ เออ เป็นสีขาวอีกต่างหาก <laughs> งามเดะล่ะ อืม อืม
ลูกแค่บอกว่าแม่ซักก่อนนะแล้วแม่ก็ซักดีๆแม่อย่าไปก็ยืดเยอะนะ
ขยุ
แล้วแล้ว
ม ๆ
มันจะได้ฟูขึ้น
อืม
แล้วก็ทีนี้แม่ก็เวลานั้นแม่ก็ลูบไปอย่างนี้เขาสอนแม่อันรู้จากความเด็กน้อย
อืม อืม อือฮึ
ถ้าแม่อยากเท่แม่ก็ขยันขึ้น
อา ก็เท่ดีกว่าล่ะ หยุ่มขึ้นเมื่อกี้เนี่ย เออ ก็ซิ่งดี อือฮึ
ค่าทรงพร้อมร้อยนึงก่อนเหรอ
เออเข้า
แล้ว
ท่า ๆ ก็เหมือนหมวกหั้นนะ อืม ก็คือคนมีผมเลย ใช้ผ้าคาดผมอะนะ <laughs> เออ
หัวกูป้าก็ข้าวอ่อนค่ะก็ไปกินนะให้ลูกใครยำกำอ่อนๆนั่นวะ
อืม อา ได้หยังมากินได้ล่ะ ไปตลาดอะ ซื้อข้าวได้หยัง
กับข้าวบ่ได้อย่างแม่น้ำมันชื่อบ่ให้ชื่อเนี่ยบ่ให้ชื่อหยังนะกูบอกแล้วบอกให้มาเป็นชุดนัวเกี่ยวกับปลาร้านัว
อืม อืม
เดี๋ยวบอก